นี่เม ลูกค้าฝากมาบอกว่าที่เธอทำผมให้น่ะดีมากเลยนะ แถมยังมือเบารู้สึกสบายดีด้วย ขอบคุณค่ะพี่รุ่ง
เมย์เด็กสาวที่เป็นลูกจ้างในร้านทำผมของลุงซึ่งเป็นร้านทำผมเล็กๆทั่วไปมีคนทำงานแค่เมย์กับลุงแต่ก็พอกินพอใช้กันไปได้ไม่เดือดร้อนอะไร
เนี่ยวันก่อนลูกค้าชมฉันด้วยแหละ ดีใจจังเลย แบบนี้อีกไม่นานฉันก็น่าจะเป็นช่างผมเต็มตัวได้แล้ว จ้าจ้าดีใจด้วยนะ อ้าวแฟนฉันมาละ ไปก่อนนะ
เมย์ที่ได้เห็นเพื่อนมีแฟนมารับก็รู้สึกว่าอยากมีแฟนบ้างแต่เพราะตัวเองเป็นคนหน้าตาธรรมดาบ้านๆเลยไม่ค่อยได้มีโอกาสอะไรกับเขาเลย ถ้าตัวเองหน้าตาดีกว่านี้ก็คงจะดีทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัว ระหว่างทางกลับบ้านเมย์เห็นคนแก่คนหนึ่งท่าทางจะเป็นลมเธอเลยเข้าไปช่วยประคอง แล้วเมย์ก็เห็นว่าคนแก่คนนั้นเป็นหญิงชราที่หน้าตาเต็มไปด้วยบาดแผลจนทำให้เธอตกใจแต่เธอก็ไม่ได้รังเกียจยังช่วยหญิงชราต่อ หญิงชราเห็นว่าเมย์มีจิตใจดีจึงอยากตอบแทนหญิงชราได้บอกวิธีบางอย่างที่ทำให้ตัวเมย์ดูดีขึ้นราวกับรู้ว่าเธอกำลังกุ้มใจเรื่องอะไรอยู่ เมย์ได้ยินก็รู้สึกตกใจแล้วยังหวั่นๆไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่เมย์ก็อดไม่ได้ที่จะลองทำตามดู วิธีก็คือเมย์ต้องไปที่วัดและเอาเหรียญ5 บาทใส่ไว้ในเมรุเป็นเวลา1 คืน แล้วคืนต่อมาก็ให้จุดธูปแล้วเดินวนรอบเมรุ3 รอบก่อนที่จะเก็บเหรียญกลับมา เมย์ได้แอบเข้าไปในวัดถึงจะกลัวแต่ก็สามารถทำตามวิธีการได้โดยไม่พลาด หลังจากเก็บเหรียญแล้วในคืนเดียวกันก็ต้องไปที่งานวัดแล้วไปที่ซุ้มยิงปืน เมย์เดินวนหาในงานวัดอยู่สักพักก็เจอกับซุ้มยิงปืนแต่เป้าหมายของเธอไม่ใช่ซุ้มนั้นแต่เป็นด้านหลังของเต็นท์ที่เป็นที่ตั้งซุ้มยิงเป้า แล้วที่หลังเต็นท์เมย์ก็เจอกับตู้ทำนายดวงหยอดเหรียญตามที่หญิงชราบอก ในตู้นั้นมีหุ่นรูปปั้นฤาษีบันดาลฝัน แล้วเมย์ก็ทำตามขั้นตอนสุดท้ายที่หญิงชราบอกเธอหยอดเหรียญที่ตู้และกดปุ่มสวยวันสวยคืน เมย์กดเสร็จก็ยืนรออยู่สักพักแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นเธอรู้สึกเหมือนถูกหลอกก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วกลับบ้านไป
สวัสดีค่ะ อยากจะทำอะไรเหรอคะ อะไรคะพี่รุ่ง นี่เมย์เอง ฮะ เมย์นี่เธอไปทำอะไรมาถึงได้เป็นแบบนี้
ปรากฏว่าเช้าวันต่อมาหน้าของเมย์ก็เปลี่ยนไปเธอสวยขึ้นจนถึงขนาดลุงที่เป็นเจ้านายยังจำไม่ได้ทักผิดเป็นลูกค้า เมย์ที่ตอนแรกไม่รู้ตัวก็ยังต้องมาส่องกระจกดูหน้าของตัวเองและพบว่าตัวเองหน้าตาสวยขึ้นจริงๆจนเธอเองก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นชีวิตของเมย์ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเริ่มมีผู้ชายมาสนใจและตามจีบโดยเฉพาะชายหนุ่มเจ้าของร้านมือถือในตลาดที่มักซื้อของมาฝากเมย์บ่อยๆนี่ครับน้องเมย์ผมซื้อขนมมาฝากของเจ้าอร่อยในตลาดเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ นี่เจ้าโปรดของเมย์เลยนะคะเนี่ย
แต่ว่าลุงที่เป็นเจ้านายก็เริ่มแสดงความไม่พอใจต่อเมย์ที่เป็นลูกจ้างแต่ทำอะไรเกินหน้าเกินตาตัวเอง ในเวลาทำงานลูกค้าก็เริ่มชมเมย์ต่อหน้าซึ่งเธอก็เขินเพราะไม่ค่อยชิน แต่ลุงนั้นจะแอบนินทาว่าร้ายเมย์ให้ลูกค้าฟัง ซึ่งเมย์เองก็ได้ยินถึงจะรู้สึกไม่ดีแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมย์นั้นรู้นิสัยของลุงดีว่าไม่ชอบให้ใครเด่นเกินหน้าเกินตาโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างอย่างเธอ แต่พอลุงมีบุญคุณต่อเมย์ที่ช่วยรับเธอที่ตอนแรกไม่มีงานทำมาทำงานเธอจึงไม่ตอบโต้อะไรกับลุง แต่ว่าลุงก็เริ่มหนักข้อขึ้นเธอได้หาข้ออ้างทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเพื่อต่อว่าและกดดันเมย์และบีบให้เมย์ยอมบอกว่าไปทำอะไรมาถึงได้สวยขึ้นในชั่วข้ามคืนขนาดนั้น เมย์เป็นกังวลอยู่แต่สุดท้ายก็ยอมบอกเรื่องตู้และวิธีการกับลุงไป ลุงพอได้ยินเรื่องวิธีที่เมย์สวยขึ้นมาก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ แต่สุดท้ายลุงก็ยอมทำตามดูเธอรอจนถึงช่วงที่มีงานวัดแล้วจึงทำตามวิธีที่เมย์บอกมา เธอคิดในใจว่าถ้าทำแล้วไม่ได้ผลก็จะไล่เมย์ออก แล้วผลที่ได้หลังจากที่ลุงทำตามวิธีการที่เมย์บอก2 วันต่อมาลุงก็สวยขึ้นทันตาเห็นในชั่วข้ามคืนเหมือนกับที่เมย์เคย
แหม เธอทำดีมากเลยนะเม ไว้เดี๋ยวฉันจะขึ้นเงินเดือนให้เธอนะ ขอบคุณค่ะพี่รุ่ง
ลูกค้าเองก็ชมลุงที่สวยขึ้นอย่างไม่ขาดปากเมย์เองได้ยินก็รู้สึกชื่นใจมิหนำซ้ำร้านทำผมของลุงเองก็ดีขึ้นเรื่อยๆมีคนเข้ามาทำผมมากขึ้นเพราะว่ามีคนสวยอยู่ถึง2คนทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นว่าจะออกมางานดีแน่ๆ หลังจากนั้นระหว่างที่เมย์เดินอยู่กับเพื่อนก็ได้เห็นว่าลุงมีแฟนแล้วเพราะเธอกำลังเดินควงอยู่กับหนุ่มหล่อคนหนึ่ง แต่เพื่อนก็บอกกับเมย์ว่าเธอรู้จักผู้ชายคนที่ลุงควงอยู่ว่าชื่อตะมีครอบครัวอยู่แล้ว และลุงตั้งใจที่จะแย่งมา เวลาผ่านไปนอกจากร้านทำผมแล้วลุงยังเริ่มขายครีมหน้าสวยอีกด้วยเธอเริ่มได้ใจอยากได้เงินเพิ่มเร็วๆสบายๆจึงเริ่มหลอกลวงคนอื่น
ลองดูสิคะคุณน้อง เนี่ยเป็นเพราะพี่ใช้ครีมตัวนี้ถึงได้สวยขึ้นในชั่วข้ามคืนแบบนี้ ไม่เชื่อต้องลองดูรูปพี่มาก่อน แล้วถ้าคุณน้องสั่งตอนนี้เดี๋ยวพี่ลดราคาให้พิเศษเลยนะ ว้าวจริงเหรอคะงั้นเดี๋ยวหนูขอสั่งเลยแล้วกันนะคะ
เมย์ที่รู้เรื่องก็พยายามเตือนลุงแต่ลุงก็ไม่คิดจะฟังแถมยังด่าเธอกลับมา
พี่รุ่งคะหนูว่าพี่ทำแบบนี้มันไม่ดีนะคะมันเป็นการหลอกลวงคนอื่นเขาอะ เธอไม่ต้องมาสู่รู้เรื่องของฉันเป็นแค่ลูกจ้างอย่ามาเสอะเรื่องของเจ้านายทำตามที่ฉันบอกไปอย่างเดียวก็พอละ
ยิ่งเวลาผ่านไปร้านทำผมของลุงก็ยิ่งมีลูกค้ามากขึ้นและตอนนี้ยังมีผู้ชายเข้ามาทำผมที่ร้านด้วยซึ่งเป้าหมายก็เพื่อจีบสองสาวสวยของร้าน ซึ่งลุงเองก็ไม่ใส่ใจเพราะถือว่าเป็นการบริหารเสน่ห์ของตัวเอง ทางด้านตาชายหนุ่มที่ควงกับลุงก็เป็นเรื่องทะเลาะกับเมียที่บ้านจนต้องมาระบายกับลุง ซึ่งลุงก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่ความจริงเป็นฝีมือของเธอเองหวังจะให้ทั้งคู่เลิกกัน พอเวลาผ่านไปลุงก็คิดอยากจะให้ตัวเองสวยขึ้นอีกเพื่อสนองความต้องการและความโลภของตัวเอง เธอจึงได้รอเวลาที่จะมีการจัดงานวัดขึ้นและลอบเข้าวัดไปเพื่อทำตามวิธีการที่ทำให้เธอสวยขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทว่าหลังจากที่ลุงเก็บเอาเหรียญที่ทำตามวิธีการมาแล้วและไปที่หลังเต็นท์ซุ้มยิงปืน กลับปรากฏว่าไม่มีตู้หยอดเหรียญทำนายดวงตั้งอยู่ที่นั่นอีกแล้วเหลือแต่เพียงที่เปล่าๆไม่มีอะไรอยู่เลย ลุงที่ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการจึงเดินกลับบ้านด้วยความหงุดหงิดระหว่างทางเธอก็เดินชนเข้ากับหญิงชราคนหนึ่ง
เกะกะจริง แกจะลงโลงอยู่แล้วยังมาขวางทางอยู่ได้ จิตใจต่ำจริงๆ เดินชนไม่ขอโทษแล้วยังมาด่าคนอื่นอีก ระวังเถอะจะย้อนกลับเข้าหาตัว
แต่ลุงก็ไม่สนใจคำด่าของหญิงชราแล้วกลับบ้านด้วยความอารมณ์เสีย พอลุงกลับบ้านมานอนจนใจเย็นลงก็คิดว่างั้นก็ช่างหัวมัน เธอได้เงินจากการขายครีมมาเยอะคราวนี้จะไปศัลยกรรมที่เกาหลีเลยก็ได้และก็หลับไป แต่แล้วอยู่ๆลุงก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเธอต้องตกใจด้วยความประหลาดใจ เพราะตอนนี้เธอถูกล้อมรอบเอาไว้ด้วยกำแพงพอลองจับดูก็เหมือนกับเป็นกระดานไม้ ลุงตกใจกลัวด้วยความไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ความคับแคบอึดอัดยิ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ลุงคงจะยิ่งหวาดกลัวยิ่งกว่าที่เป็นอยู่แน่ถ้าได้รู้ว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ในโลงที่กำลังจะเข้าสู่เตาเผา ชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงได้กำลังรอเธออยู่ ความโลภความไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นความอิจฉาจนกระทำผิดศีลหลายข้อทำลายผู้อื่นโดยไม่รู้สึกผิด เหมือนเป็นเช่นนั้นหากเมื่อถึงคราวตัวเองต้องถูกเผาจนถึงตายต่อให้ลองเรียกหาความช่วยเหลือขนาดไหนก็ไม่อาจคาดหวังให้ใครมาช่วยได้ หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเมย์ก็ได้รับช่วงต่อของร้านลุงและทำงานได้ดีเป็นที่ชื่นชมของลูกค้าทำให้ถึงตอนแรกๆจะมีลูกค้าถามถึงลุงบ้างแต่ไม่นานก็ไม่มีใครพูดถึงอีก
คุณเมย์เนี่ยเก่งจังเลยนะคะ ทั้งสวยแล้วก็มีฝีมือ ฉันเลยอยากจะสวยแบบคุณเมย์ได้เร็วๆจัง ก็พอมีทางอยู่นะคะ ไว้เมย์จะแนะนำวิธีการให้แล้วกันนะ